เป็นหยังคือต้องซื้อ Aion Y+ ที่ Milestone เฮามีรถหลายพร้อมส่งมอบค่ะ แล้วยังมีโปรโมชั่นดีๆ มอบให้ลูกค้าค่ะ ดาวน์เริ่มต้นที่ 0% หรือจะเป็นดอกเบี้ยสุดพิเศษ 1.88 พร้อมของแถมแบบจุกๆเลยค่ะ ประกันภัยชั้นหนึ่งเบาะลม เต็นท์สาย V2L Home Charger พร้อมติดตั้งฟรีถึงบ้านเลยค่ะ ทดลองขับได้แล้วมื้อนี้ที่ Aion Milestone ทุกสาขาค่ะ